วันนี้ก็สี่สิบองศา รายงานหน้าปัดไว้ที่สี่สิบองศาลด สองแสนเก้า อ่า สิบเก้าจุดสาม หลัง ฉีดน้ำลดอุณหภูมิแผงหน้านะครับ ความร้อนระบบแอร์ ลงมาอยู่ที่สองร้อยกำลังขึ้นไปที่สองร้อยยี่สิบห้า อุณหภูมิลดมาได้แค่ ประมาณหนึ่งองศาประมาณหนึ่งองศาไม่ดีขึ้น ไม่ดีขึ้น รถ Ford Focus นะครับ เข้าซ่อมตอนเลขไมล์ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสาม กิโล นะ หน้าปัดรายงานอุณหภูมิไว้ สี่สิบ องศานะฮะ ชุดอะไหล่ที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้ของรถ Ford Focus นะครับ มีกรองฝุ่นนะกรองฝุ่น แล้วก็มีตัว วาล์วหลอดนะฮะแล้วก็ control วาล์ว นะครับแล้วก็มีในส่วนของแผ่นหน้าหลุดนะฮะแผ่นหน้าหลุดมาเลย หลุดมาก็เสร็จแล้วก็ เติมน้ำมันคอมให้นะฮะแล้วก็แว็กเติมน้ำยาแล้วก็ล้างแผงด้านหน้าให้ ลดสองแสนเกือบสามแสนแล้วนะก็ซ่อมตามอาการนี้ก่อน อื้อหือ รถ ford focus นะครับ เข้าซ่อมตอนเลขไมล์ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสาม กิโล นะ หน้าปัดรายงานอุณหภูมิไว้ สี่สิบ องศานะฮะ เปิดพัดลมสปีดสาม หกโมงสิบนาทีแล้วนะครับ